มาดูตอนนี้นะครับ หนุ่มๆเขากิน
เอาแล้วเหรอ
อืมอร่อยกันเลย กัปตันกินอะไรครับ อืม
มามาครับ
มาม่านะฮะอืมช่างพงก็กินกับเขาด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
แกงครับโอ้
นะ
โอ้
FG เลยเหรอ
ยโอ้
FG
อืมสวัสดี F
มันมันเต็มปากนี่ FG
เต็ม
มันเราหลาย
เต็มปาก
จะออก
ไม่ได้ FG มันจะออกจากปาก
มันจะออกมันจะออกนะ
อืม
ตอนนี้เกิด
โจอย่าบังหน้ากล้องเอออย่าบังกล้องเอออย่าบังหน้าตัวเอง
ตอนนี้เกิดมหากรรมกินมาม่าดิบกันเกิดขึ้นทำไม
อืม อืมดูดูโอ้โหย
กับตัน โอ้ มีติดจมูกมาด้วย
ดำเลยดำ เมื่อกี้เขาดำ
เขาชื่อเขาดัมซิ่งไง
อืม อืมเขาดำซิ่ง
โอ้ดำเลยเหรอ
อร่อยมาก
แท้ของแท้
อืม
อืม
เหมือนได้ย้อนวัยเนาะ
เกิดอะไรขึ้นกับโกโกไลท์
เกิดอะไร เออกูก็อะไรทำอะไรเนี่ย
อ๋อกำลังดูด
ถอนหายใจฮืบเลยเมื่อสักครู่นี่
เกาหัวด้วย
อ๋อสืบขี้มูกครับผม
อืม
อืม ถึงกับเกาหัวเลยทีเดียว
ตอนนี้มีปัญหา
เก่า
อืม
มีปัญหา
ปัญหาอะไรครับ
เมื่อกี้เรานั่งอยู่ดีๆ เรากำลังปรึกษาคุยกันอยู่โซเล
อืม
เออ
กันอยู่
โชเลว่า
เออ
เราโซเลกันอยู่ เอ้ยพี่โจ
อืม
กัปตันบอกว่าเอามาดูหน่อยสิได้เยอะหรือยัง
อืม อ่า
อืม
หลังจากเราช่วยกันดัน
อืม
ได้ยอดเหรียญยอดเงินเยอะหรือยัง
อืม อืม
อืม
ผลปรากฏว่ากัปตันเข้าไปดูเมื่อตะกี้นี้
อืม
ก็ยังหนึ่งเหมือนเดิม
จุดตกใจ
จุดตกใจ
สุดตกใจ ได้หนึ่งเหรียญเท่าเดิม
อืม
ใช่เหรอ
ว่าง่าย ๆ ได้สามสิบบาท
ใช่เหรอ
ถูกต้อง
ซึ่ง
วันนั้นน่ะในดูได้เท่าไหร่
ซึ่งวันนั้น ไม่ใช่วันนั้น เมื่อวานใช่ไหมพี่โจเอาให้ผมดูนะ
อืม
เมื่อวาน
อืม
เมื่อวานพี่โจเอามามาโชว์ผม
โอ้โห ช่องของใครนี่สุดยอดเลยนี่มาโต
อืม ไหนอ่ะ
แล้ว
อื
อื
อืมของแท
ม
มขอ้งแท้ของแท
เขาลืมเขาลืมเอาอ้อกจากหน้าจอ
อืม
อืมโอ้โ
เอาเดี๋ยว
โอ้ช่างพงถึงกับตะลึง
ห โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
้
เฮ้ย อย่าไปซูม
ช่างพงตะลึง
พี่น้อง
ของเขานะ
เอ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเนาะช่องโกโกไลท์โอ้โห
นะ
อ้าว
โอ
อื้ม
ถึงกับ
นะ
คุณเจ้าอย่าไปซ่องแดมผิดกฎ
โชว์
อื
YouTube จุ
อื
ม
เจ้าเด้อ
ม
ไม่ผิดไม่ผิด
เอา
ที่ไหน
ไม่ผิด ไม่ผิด
คุณเทพไม่เห็นผิด
สุเทพไม่เห็นผิด
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
กัปตัน ฮะ
เอาสิไปใส่อ้อมไก่เทพมากลับ
เออ อ้อมไกล
เอาเอากลับมา
มากลับมาเด้อกลับมานะ
เอากลับมากลับมา
เออ
อืม
แหม่ข่อยเบิดเลยข่อยสิเว้าหยังวะหัน
ไอ้คลิปหมื่นพี่โจ้อะ
เอาต่อเกิดอะไรขึ้น
นี่
คลิปหมื่นพี่โจ้ได้เงินแค่ศูนย์จุดศูนย์ห้า
อ่า
ศูนย์จุดศูนย์ห้า
แปลกเนาะ
อะไรนะ
แปลก
เนี่ยคลิปหมื่นวันนั้นน่ะ
เฮ้ยอย่าส่อง
อืมอืม
คลิปหมื่น
อืม
ล่าสุด FC ทุกท่าน
เออ มันเป็นอะไรมันเกิดอะไร
เมื่อวานพี่โจ้เอาให้ผมดู
อืม
เอายอดเงินให้ผมดู
เออ
ได้ห้า
ได้
ใช่เหรอเมื่อวานไม่ใช่วันก่อนเหรอเมื่อวานไม่มี
ได้ห้า แน่มันก่อนหรือวัน
เมื่อก่อนวันก่อนวันก่อน
เออวันก่อนเมื่อวานผมก็อยู่ไม่ได้ดู
อืมอืม
วันก่อน
วันก่อน
วันก่อนหรือว่าเมื่อวานไม่รู้นะ
อืม วันก่อนวันก่อน
แปลกนะ FC
พี่โจ้เอาให้ผมดูอยู่
อื อยู่ในคลิป
ยอดวิวก็ดี
เกิดปัญหาต้องพี่โจ้อีกแล้ว
ใช่
อืม
หรือว่าโจ้ทำอะไรหรือเปล่า
คือ ไม่ได้ทำนะ คือมันแปลกนะ ปกติ
อืม
ยอดวิวเป็นหมื่นเนี่ย มันต้องมี
หลักร้อยขึ้น
สองประมาณสอง
ใช่
ใช่
พันสอง
ประมาณ
ขั้นต่ำอ่ะสองแน่นอน
สองแน่นอน
สองแน่นอน กัปตันบอก
แต่เราไม่ขอระบุเป็นตัวเลขว่าเป็นเท่า
อืม
อืม
ไหร่ แต่ว่าประมาณสองนี่แหละ
อืม
มันแปลกมันผิดวิสัยนะ
อืม ครับ
ใบแดงๆสองอ่ะ
เนาะ
ประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อาแดงสอง
ครับ
ใบแดงแดงสอง
แต่นี่
อ๋อ
อืม
คนดูหมื่นรายได้ไม่ถึงสามสิบบาท
ครับ
เนาะ
มันแปลกแล้ว มันผิดปกติ
ผิดปกติ
ใช่มันแปลก มันแปลก
ซึ่งมันผิดปกติมาก
กินมาม่า
อืม กินมาม่า
วัน
โอ
ด้วย
นั้น
้
วันนั้น
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
เอาเอาเข้าไป
อ้าว
โอ้
ครับเบื้องนี้
ฝน
ไม่
คลิปนี้มีเจ็ดพันคน
หืม
อืม
ดู
เจ็บปังคนดู
เจ็ดพัน
อ่า
เบื้องคลิปนี้เจ็ดพันคนดู
โอ้โห
โกโกไลถึงกับไม่ยอมถ่ายคลิปอ่ะ ดูสิ
อืม
อืม
สุดยอดเลย
โกโกไลท์งง
บอกว่าให้ให้รู้จักสาเหตุมันก่อนจังท่ายผมก็เลยลืม
โอ้ย
โกโกไลไม่ถ่ายคลิปเอาไปตั้งกล้องให้โกโกไลหน่อย
โกโกไลท์ไม่ถ่ายคลิป
พอดียังไม่รู้สาเหตุครับผม
อืม ยังไม่รู้สาเหตุ
เอา
โอ้
โอ้ย
โอ้ ย
อืมผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทีนี้
เอาเอาเข้าไปว่านี้
เอ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เจ็ด
อ
เข้าหน้า
พันเลย
อืม
นั้นไว้ เอาเอาเอาออกจากหน้านั้น
มันไม่ใช่แล้วผมว่ามันผิดปกติแล้วพี่โจ
ออกจากหน้านั้น
เอายังไงดี โอ้โห มาเป็นระลอกเลย
เกิด มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ฝนตก
ผมก็อยู่ไม่ได้แล้วนี่
อยู่ไม่ได้แล้ว
อืมอยู่ไม่ได้
มันเปียกแล้วตรงนี้ร่มไม่ถึง
อ่ะอยู่ไม่ได้อ้
โอ ย
ช่อ่งพี่โจก็
ะกัปตัน
โอ้ผมต้อง
อ่ะ
ไม่รู้
สงสัย
เอา
ยังไงแล้วตอนนี้
อ่ะอ่ะถือไว้
เราจะช่วยยังไงดีนี่
นั่งกลางร่มถ่ายไปแล้ว
ใช่ มัน
ฮะ
เราจะเกิดอาจารย์โกโกไลท์
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์โกโกไล
อาจารย์โกโกไลดู
นะ
มันเราจะช่วยเขายัง
เป็นไงปัญหาล่าสุดเจออะไรไหม
อาจารย์ว่าไง
ไม่เจออะไรครับ
เอา
อ้าว
แต่ว่ามันได้น้อยมากเลย
แล้ว
มันผิดปกติ
เนาะ
อืม
ซึ่ง
นี่ก็ได้
มันมันมีมันมีโฆษณาไหมตอนคนตอนเราไปดูนะในช่องของพี่โจ
มี
พี่โจมี
มีใช่ไหม
มี
แล้วทำไมมันได้เงินน้อย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
แต่ คลิปหมื่นมันมีเจ็ดพันก็มีอะนะ มันก็น่าจะ
คลิปหมื่น
เนาะ
ถ้าเป็นคลิปหมื่นในช่องผมมันมันมันได้เยอะนะ
คลิปถ้าของพี่โจอะคลิปหมื่น
อืม
ประมาณสองอ่ะขั้นต่ำ
นะอยู่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า
อืม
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 ศูนย์จุดศูนย์ห้าแทบจะไม่ได้เลยนั่นน่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้านี่คือ
อืม
บาทเดียว
แบบเดียวเหรอ
มันมันมันเป็นอะไรเนาะ
ประมาณไม่ถึงสามบาท
หรือว่ารู้แล้ว
เขา อืม
โจ้ไม่ได้ติ๊ก ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่า
บอบอ บอบอบอมัน
เออ
อืม
เป็นสร้างแบบว่าอันบ่แม่นสำหรับเด็กของพี่โจนะตั้งค่าไว้แต่แรกแล้ว
บอ
ครับผมแล้วเราเรา
ตั้ง
ไม่ใช่
ใช่
อัดคลิปนะผมเบิ่งอยู่
สำหรับ ไม่ใช่สำหรับเด็กนะ
ผมว่าต้องไปตรวจ AdSense พี่พี่โจดูนะ
ฮะ
มันผิดปกติ
ผมว่านะ
เนาะ
อืม
เอาเอาตรงๆนะ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้เราแก้ไขปัญหาไม่ได้
อืม
ผมว่าพี่โจต้องเปิดช่องใหม่แล้วก็
อืม
จริง ๆ ช่องนี้มันมันไม่สามารถสร้างรายได้แล้วเราก็ควรจะปิด หรือไม่ก็
อืม
เพราะมันแทบไม่มี
เป็นอะไร
ก็เอาไว้ ใ
เลยอะ
ต้อง
ช่
เดี๋ยวพี่โจเอาเอเซนพี่โจมาเบิ่ง
เอาไว้ไล่ขายของ
ใช่
อืมเอา
ผมว่า
นะ
เอา AdSense มาดูเลยพี่โจ
เอาเอามือถือ
เออฉันมาดู
เอามือถือให้พี่
เครื่องนั้นน่ะ
เพราะว่ามันผิดปกติแล้ว
ก้าวดู
เนาะ
ยอดวิวหนึ่งหมื่น
อืม
เอ็กเซนจำได้ไหม
เออ
ได้
ได้เงิน
ล่ะวี
เงินไม่ถึงสองบาท
ไม่มันอยู่ในเครื่องมันมีอยู่
ไม่ถึงสองบาท
สองบาทไทยด้วยนะ
โอ้เกิดปัญหา
ใช่
อืม
หนักใน FC
ปกติเนี่ยหนึ่งหมื่นมันจะต้องได้ประมาณสอง
อืม
สองพัน
ใบแดง
ใช่
อืม
สองใบแดง
สองใบแดง
ขั้นต่ำ
อัน
ใบแดง
อืม
ถูกต้อง
หรือใบดำ
ใบแดง
ใบแดงใบแดง
ใบแดงแต่เราไม่ระบุว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่
อ
อืม
ื
ขั้นต่ำมันจะได้ประมาณนั้น
ม
ใช่
อืมฮึ
แต่นี่มันได้ไปถึงสองบาท
โอ้แบบนี้ทำเป็นปีก็ไม่ได้
ขึ้นใช่ อ่ะเป็นเป็นไปได้ไหมที่อ่า
เอา
คนข้ามโฆษณาหรือเปล่า
เดี๋ยว
ไม่น่าใช่นะ
นี่นี่นี่งง
ไม่นะเนาะไม่น่าเป็นไปได้
ไม่น่าใช่เหรอ
ไม่น่าเป็น
ผมงงอยู่อย่างหนึ่งวันนั้นมันมาห้าแล้วทำไมมันหายไป
ว่า เออใช่ผมเห็นในคลิปคุณบอกว่าเฮ้ยยอดเงินกำลังขึ้น
เออ เออ
มันมาห้าแล้วนะ มันมีห้าแล้ว
วันนั้นมาห้าดอลลาร์แล้ว
ใช่ใช่
วันนี้ลดลงไปเหลือหนึ่งดอลลาร์
นั่นแหละสิ มันไปไหน
อ้าว
เนาะ
มันไปไหน
ขึ้นขึ้นลงลงปกติมันมาเยอะมากเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันดูจากคลิปคุณก็ว่าดีใจมากเลยน้องได้เงิน
นะ พี่น้องครับ
ใช่
เจอปัญหาหนักแบบนี้นะผมไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ขนาดช่องมาต่อยนะครับ
อืม
ผมทำเล่นๆเนาะก็เอาจริงอยู่นะผมเอาจริงอยู่นะครับเนาะ
อืม
อ่าเอาเอาจริงเอาเล่น
ไม่เออเออ
อ่าอ่าเอาจริงนะเอาจริงนะ
ผมก็เอาจริงอยู่
เอาจริง
อืม
นะครับเนาะ
โอเค
เออก็ยังได้นะครับ
เมื่อวานมันเห็นสาม
วันละหนึ่งนะ FC
อื ม
อืม
วันละหนึ่งดอลลาร์
ครับผม
อืม
มันว่าห้านะมันไปที่เลยละ
ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบ
เออ
เขาเก็บไว้แล้ว
ถูกต้อง
บาทนิด
อืม
ผมได้วันละหนึ่งหรือก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะฮะ
มันก็แปลกจริงอะเลยเพราะว่าพี่
อืม
แต่โจ้ยอดวิวก็ดีกว่าช่องมาต่อยนะครับ
โจ้
ครับ
มันสุดแปลกนะ FC ลงคลิปไปก็เยอะกว่าช่องมาต่อยนะครับนะ
อืม
ตอนนี้อาจารย์อาจารย์เรากำลังดู
แต่เงิน
อืม
เงินไม่ถึง
อ
มันแปื
นั่นแหละ
ม
ลกนะ FC
ๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ไขกันต่อไปนะ มันเกิด
อืม
อืม
อะไรขึ้น
อืม
อ่ะตอนนี้ฝนแรงแล้ว
เนาะ
ครับ วางไว้เลยครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูอยู่นะฮะอาจารย์โกโกไลนะครับ
อืมกำลัง อาจารย์กำลังดูแอเซน
บ้างครับ
นะ
หืม
ครับผมอาจารย์ดูต้องอ่าอาจารย์
ผมยัง
แอเซน
ผมยังกุมเข้าเอเซนอยู่ครับ
แบบนี้ครับ อืม
โอเค
อืม
ตัวกลุ่ม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราดูในคลิปต่อไปกันดีกว่าเนาะ
อืม
ครับผม
ว่าอาจารย์จะสรุปว่ามันเป็นเกิดอะไร
กำลังข่มขืนเหรอ
ถูกต้อง
ขึ้น
ครับ
นะ ตอนนี้อาจารย์ขมักเขม้นอยู่นะ FC ทุกท่านเนาะ
มันต้องใช้เวลาเนาะ
เพราะว่าช่วงอาทิตย์ก่อนเนี่ย
นี่ครับเป็นห่วงโจ้นะทุกท่านนี่
ครับ
ช่วงอาทิตย์ก่อนยอดวิวพี่โจ้ตกเนาะ
โอ้
อืม
ยอดไม่ค่อยมี
ถูกต้อง
ใช่ยอดวิวก็
พวกเราก็เลยมาช่วยกันดัน ช่วยกันแนะนำ
อืม
จนจนจนสำเร็จ
FC จนมียอดวิวที่มาก
ใช่แต่เงิน
อืม
ก็คิด
มันไม่มากตาม
เราคิดว่าเงินน่าจะได้เยอะแล้ว
ใช่
อืม
แต่พอไปดูมันไม่ใช่
ใช่
อืม
ก็เลยนี่แหละ
อืม
มันผิดผิดปกติ
นั่นแหละ ผมผมเนี่ยดีใจ
เนาะ อืม
ได้ห้าแล้วมันมันมันหายไป
โอเคครับเนาะ เดี๋ยวให้อาจารย์โกโกไลดูก่อน
ยังไงก็รอดูในที
นะ
นะครับเนาะ
เดี๋ยวให้โกโกไลกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อย่าลืม
ดูให้อยู่
ยังไงผมจะสรุปให้ FC
ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับ
โอเค
ดูใน
ตอนนี้
ทุกท่านนะเดี๋ยวรอ
คลิปต่อไปนะครับ
ปกติแน่นอนนะ
สรุปดูอีกทีหนึ่ง
คลิปนี้สวัสดี
ทุกท่าน
กำลังช่วย
ตอนนี้คือยัง
ครับ
กันดูนะครับ FC ว่า
ยังหาสาเหตุไม่เจอนะท่านผู้ชม
ฝากกดไลค์กด
โอ้ย
จะเป็นยังไง
แชร์กดติดตาม
ก็
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้
โอ
ครับเดี๋ยวเจอกันคลิป
ทุกท่านนะอ้
ย
หน้าสวัสดีครับ
ย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม.